ว่าอ้อ อ้ออ้อ อ้อ แต้มต้องเป็นตะปูโลเอง
ข้างบนนู่นช่วย
เต้กูปล่อยแม่โอ้เด็ดแล้วมาเดี๋ยวเรือแลมกัน
ไม่แกแต่บุญมาเว้ย
รอบปล่อยแม่
ตัวเล็กลอยไม่ได้
ขึ้น
เอาแต่ตัวใหญ่นะตัวเล็กตัวเล็กทำบุญปล่อยหมด
ว่ามือก็ไม่ได้
ครับ
ขึ้นไปบอกปีบ้าว่ามาติดมั้งไอ้น้อง
โอเค
อ๋อมาติดมั้งตะปี
ว่าใหญ่หลาย
ไม่อะไม่ปไม่อัน
对家，แต่ว่า对家นู้นมันมีเยี่ยมด้วย
เดี๋ยวเนี่ย ก็ได้
ปวดในห้องขวาดีนะ
มีหัวเรือ
ไปเอาไปลาดแล้วเรา
ไม่ไป
ไปเยอะแต่น้อยอ่ะ
นี่ อะไรนี่จะพอเช้านี้นะ ครับขอบคุณมาก
เวียดเอาไหมอ่ะ
นี่แหละ เอาขอบคุณมากขอบคุณมาก
เป็นวัวอะไรดิ
ไม่เรือไม่ยับไปเก๋เลยอ่ะ
เรือเวี่ยงออกไปเรื่อย
เวียดอะไรกี่เดียว
<laughs> นี่แหละ อาหารทะเลสดสดขึ้นจากทะเลเช้านี้ไม่ป้านกัน จ่ายสารเคมีน้ำยาได้ทั้งสิ้นมานะครับปากนครมีกินอุดมสมบูรณ์
ด้วย
ด้วยนะ
ป่าตาไม่มีใช่ไหม
ป่าตาไม่มีนะ
เอาจังเราไป เอากิโล
<laughs>
ได้มาตลอดหลังถ้วยที่ตาวิ่งนี่วิ่งไปตั้งใจวิ่งเลยเรียกว่าแม่โผล่แม่ชาลีหลังถ้วยว่ะเนี่ยแม่มาจากราชรีวิ่งเลยวะ ลองวางวิ่งให้ดีนะตาบอกแม่ไม่ถึงไงแต่มันสู้ๆเลย กูไม่กล้าฮักนี่ วิ่งไปที่มันเลยมันไม่กล้ามันจะความจะรับ
ผมเอาตาตัวกับเมียผมวิ่งอย่างนั้นนะไม่อยากกลับบ้านนะมันกลับมาถึงเนี่ยแบบเซ็ตกู